สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามแรงแรงพาไก่น้อยมาแต่โรงเรียนตอนแรงพี่น้องแล้วก็สิลงมาเบิ่งทีมงานไอ้บอย
อันที่ป้าดู
ลงมาเบิ่งทีมงานไอ้บอยเกี่ยวเขา สบายดีป้าลุง
อันนี้ป้า
ไปยัง
แม่มา
กะย่างพุ่น
แม่
สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก ว้าวพ่อ ไปยัง อันนี้เขาเฮาพี่น้อง กำลังเหลือง เขาเฮาหน้าถง ลงไปยังเกาะคือบ่ย่างตามคันนา
ไม่ต้องไปเปียก
ไปไปไป
ของใคร
นี่เด้พี่น้องเขาเฮาเองอันนี้ งามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พี่ไปคันนี่ลูก อย่าดึงหญ้าดึงเครือนะเฮ้ยมันสิบาดมือนะ
ไม่มา ว่าพ่อมันไม่ได้หรอก
เสือเอ้ยจะแม่นแหย่น้องเนาะ เขาเฮาพี่น้องอัน
แม่หัว
อีหมีนะลูก
หมี
เออเออ
มีมันคอย
อืม
นี่ไปไปอย่างนี้ไปอย่างนี้
อืม
นี่ไม่จับมาตรงนี้ อย่างนี้เองได้
เออเออเออ
หัวอะไร
เขาเฮาพี่น้อง ท่านได้สุกอัน แต่เก่านะเขาเฮาสุก อ่ะยังได้เกี่ยวทางหลุมนี่ อันนี้เพิ่นใส่เขาดอเบิดถุงเลย มันสุกก่อนเฮาของเพิ่นดำก่อนเฮา เออ ใครเปิดเพลงนะอ้วน โอ้มันปิด ล้างปิดเพลงนะ อืมหญ้าแถวนี้ยาวเลยเนาะบ่ได้ลงมาตัด
แล้วเกี่ยวบ่แล้วก็ไป บ่ดำ บ่เกี่ยวเด้อบ่อนแม่ชอน
ไปเอ้ยบ่ได้ตัดดอกหญ้านะบัดนี้ มัดขึ้นแล้วก็ลงมาผูก
ไปหาแม่ดำแม่
บ่บ่บ่ลงไปได้มันเปียก
เกี่ยวเขาเหี้ยใส่เหี้ยใส่
บ่ทีมงานนี่นะเมื่อบ่หรือไปต่อหน้านั่น อืม
ทีมงานนี่ได้สิเมื่อ
ลาอย่าลงไปมันน้ำ
ทีมงานสามคนนี่ได้สิเมื่อ
สอง แล้วสองไห้สุดท้ายบ่เปื่อย ส่วนเบื้องนี้เด้
โอ้ยอื่นกะ
มันแห้งกะ
หมัดเนาะเฮาเนาะ
เปิดตู้ดังๆเลย
เฮาบ่ได้มัดน้ำใด
อืม บ่เห็นเฮาแล้วบ่อื่น
ว่าบ่มัดมันได้สิแล้ว
นี่แหละบ่เห็นเฮาใดบ่อื่น
ไปใส่โน่ โน่เจ้าไปใส่จังสิบ่เห็นเจ้าน่ะ
เมื่อเฮือนไปเฮือนมัน
อย่าไปเก็ดเข่าใด
เขาดูเฮาบ่เกี่ยว
เขาขึ้นเหล้าไปแล้วฮะนั่นจะที่นี่
เขาคือล่าจังสินี้
นี่ไปใช่วะ
บ่เขาขึ้นเหล้าไปแล้วจังสิมา
บ่มีเงิน
มึงจะไปอยู่ในเมียใหม่บ่ล่ะ
บ่มีเมียไอ้เจ้า
บ่มีเมียบ่
บ่มีเมียดอกมีแต่ผู้สาวอะ
ผู้สาวก็จะอยู่ที่ใด
เกี่ยวเอาไว้น่ะอ้วนเอ้ย
ห้อยบนใหญ่ซ้อนนี่นะบนบนผู้ใหญ่ซ้อนนี่
เออ
ไม่มี
มีนั่นแหละไอ้อ้วนมีน้ำบ่ต้องลง เก่งอะดิรอเกี่ยวเขามือเดียวแล้วถง ผู้ถงบักใหญ่ๆหนึ่ง
ลุงลูก
ฮะ
มันยังไม่งาม
มีน้ำหั่นแหละลูก
ไม่ม
ก็นั่นโลกี
เกี่ยวข้าววันเดียว แล้วไปหนึ่งถง
มันเหยียดนะมันเหยียด
เออ มันเดียดกับมายืนบังอีแม่พี่
แต่สิต่องัวมึงมาเข้ามาไก่
โอ้ยบ่มีเต้นก็มีเต้น
น้อยชัวแม่เนาะ
มั่ว ไก่ว่าขึ้นเออในน้ำมีปีงเด้อ
เออ
โอ้ยสิโดดปุ๊บเลยนะ แต่ขามไก่ลงมาเกี่ยว
โอ้พอดีแล้วไก่ไปบอกพอมันไหลขา
นั่นแต่กูหูนะ
ตายแล้วตู่
ตอนนี้เวลาสี่โมงเดี๋ยวหาโมงอยู่ทำเวลาเลิกพี่น้องเนาะ
ในน้ำมีปิงในลิง
ปกติหาโมง
ในลิงอะไร
ในน้ำมีปิงในต้นไม้มีทาง
ในน้ำมีปลาในน้ำมี
เออตอนนั้นมันยังเคี้ยวแห้งเนาะ
แม่มันไม่น่าได้แม่
โดยโดยโดย
ในน้ำมีปีงไงปีงเอ้ย
ไอ้ที่มิดห้อยน่ะคน
อ้วนใจจูบบุญดู
เออ
เอออ้วนใส่กระบุดไง เนาะใส่กระบุดเนาะ
เดี๋ยวจะสิแล้วจะคือบอกนะ
เกี่ยวบอกไอ้โน่เกี่ยวไว้ไว้นะลูก
จูไว้
ไอ้โน่
นู่
เด้นี่
บอกอีลุงเกี่ยวไว้ไว้เนี่ยนะ ลุงเสือสีส้มนะบอกลุงเกี่ยวไว้ไว้เนี่ย นั่นนั่นลุงเสือสีส้มนั่นนะ บอกลุงเกี่ยวไว้ไว้นะ
นี่เกี่ยวไว้
ใจเหี่ยวแห้งแล้วแม่
โอ้ยอ้วนก็เกี่ยวแห้งแล้ว
นี่เบิ่งนี่ ไว้สุดเลย
ไอ้โน่ไว้สุดแล้วลูกไอ้อ้วนนะเกี่ยวซ่านะ
เย้ นี่ นี่ด้วย
เออเออ
โอ้พูดไทยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอก
อืม <laughs> ยังก่อนโน่
เดี๋ยวเอา
นี่ด้วย
เออนี่
เอาให้เบิ่ง
<laughs> นี่ด้วย
นี่
เออ ไก่น้อยคุมงาน
แม่
โดย
น้อง
เรียนเลย
มาไปไหนอ่ะ
ว้าเรื่องจังหวัด
บังหน่อยมันเหยียบ
ผู้ผู้ไปอยู่ห่มผู้ลูกปะ
ไม่ไปอ่ะ ไม่
มันเดียดนี่นี่ไอ้อ้วนจะเกี่ยวเขาเนี่ย
มึงเกี่ยวกับไก่น้อยนะ
ไม่ไป
ผู้นาผู้ไปอยู่ห่มผู้ข้าเจ้าสิไปเกี่ยวให้ห่มเลยลูก ให้นี่ก็เอาอยู่ปะเอ้ย
เอาเลย
ฮะ
เกี่ยวอยู่ที่ฉันสบายดี ขนาดนี้ว่ามัน หากว่าถึงเกี่ยวมาก่อนมันก็บ่
พี่น้องเอ้ยผู้ลังคนน่ะ กินแห้งงานหมู่มายามมื้อแลง ฮะ ว้าวใส่หูเสือเหลืองๆให้ได้ปะเอ้ย
แม่เอาไปลงคุณอ่ะ ไปลงคุณ อืม
ตัวนี้แม่
ให้เวทรถค่า
เขาเฮาตัวนี้บ่งามแล้วพี่น้องเสีย มันหนัง
อีจับไก่นี่เบิ้ง
โอ้ยน้องยืนอยู่ห่มแล้วก็ไล่น้องไปบักอ้วน
มันไปอยู่ มันยังคงอยู่เอื่อยอยู่
ยันยุ่งติ
ย่างเถิด
เอานี่นะลงนี่นะ
ว้าว
นี่เราสิให้ลงนี่แล้ว เอา โอ้ยอันไปเตะลักอัน <laughs> ก็อนุญาตหัวพี่น้องเอ้ยหมู่มาเท่าได้คน บัดเพิ่นบัดเพิ่นมาเพราะว่าทีมต้นทีม
ตัวน้อยนะ
โอ้ยขอถ่ายกินน้ำอยู่ โอ้ยลานเคยนี่ก็ได้ ว่าว่าเอาน้ำมานำหน่อยเด้อ
โอ้ยเนาะ
ใส่ ตรงตีนกับบ่ใส่
บ่มีเลย บ่ได้เตรียม
คำมานี่มื้ออื่นโตไปงานได้เฮ้ย
ไม่รู้ค่ะ
ทางบ้านเขาเจ้าเกี่ยวหลายแหละ
เขาจะหลด
เออ เขาเจ้าเอารถเกี่ยว
ไปทางไหนแล้ว
อืมเกี่ยวตัวนี้แหละ
บ่ได้ดำห่างเลยเนาะป้าเอื้อย นาหน้าบักอ้วน นาหน้าบักอ้วน เออ
ใช่แล้วกันบ่ได้มาดำน้ำแถวนี่คือว่า กินน้ำก่อนเฮ้ย
อาฮิบด่าเอาเนี่ยช่องพ่อเมียนี่
ด่าแต่ด่าได้สไตล์แหละ ด่าโลยเอาเมื่อย
ขอบใจขอบใจโอ้ยเจ้าบ่เอาน้ำมานั่นนี่เด
โอ้ด่าได้เด้เนาะ ว่าละ
้
อดว่าได้เด้ผู้สิด่ากูด่าสิตาย
บ่มันกี่ก้อมึงไงกัน
รู้จะไปทางใดก็ไปไหนดู มันบริอึดบ่อนลง
น้ำน้ำน้ำ เอ้ยอยู่นี่
ไปดูไปขึ้นไป
เออไม่ต้องขึ้น
ไม่ต้องพูด
คืนนี้
ขึ้นไปยัง
ไม่ต้องขึ้น
เรียกว่าใคร เรียกว่าใคร
ตำเกี่ยวอ้ายซะทางหลังน่ะ
ใกล้มึงกี่ตัวกันหน้า
อืม ด่ากูผังตกตามซะเนาะนี่
อยากลุก
ดิกเงียบมันเด้
โดย
จุกให้หน้านะเฮ้ย
จกจะอ้วนจกซะ
จะอ้วนตกให้หน้า
ยังเอื้อย
เกี่ยวให้กูหลดแล้วหะเหอะ
โอ้ยเอื้อยซบสองก้อนนี่เอื้อย
สองกอกระช้าง
จุกเลย
ขึ้นเมื่อนะล่ะปะเมื่อหาหนึ่งเขาปะ
ไม่หอยบิดน้ำพัวดำแม่แจม
ที่ถามเมื่อพ่อไม่ดำ
ถามมาความข่อยทำไม
เนี่ย ไปแล้วปะ
อ่ะเกี่ยวนั่นน่ะจกกินในมุ่นน่ะ
เพิ่นมาป้าถึงขึ้นมาพอ
ถามมาความข่อยทำไม
เอากับอีเมลเราเกี่ยวเบิกสายเราก็ว่างนั่นนี่แหละวะ
ว่า ว่าแต่ไก่ไปผ่า
บ่แล้ว
ตับหมูไปตับ
อีเมลเราเกี่ยวเบิกสาย
แคบหมูแคบหมู เดี๋ยวตับหมู
แล้วภายในมือเดียว
อ้วนไหน
สุดแสงตา
แม่อ้วนอยู่ไหนแม่
ดำนะสองมือ
โอ้ยทำไมน่ะบ่เล่มหยาแห้งบ่ฮอดค่ำค่ำมันนี่
เออ มอนช้ำช้ำท่านบ่หยานะ
เนาะคันบ่มีหยาตัวเทิงน่ะ
บากลุย
อืม เออเออเออ
มันคัดนะขึ้นนะเฮ้ย
ไม่
โอเคโอเค
กินน้ำจนมันแน่น
เงียบไปเลย แล้วก็ไม่อยู่
นี่น้ำบ่เลยของน้ำ เอาบ่ลง
เออสิแล้วเลย ยันกอมือกัน
มันสิเกาะมือกัน ตายตอนจบได้
เกี่ยวเขาหน้าโก้มาแม่อ้วนมาแม่ไป
โอ้ยมันจะก้อมือมันจะก้อมือกันตายเนาะ
กอมือกันบ่ตายดอก
เออเลือดออกซื่อ
อ๋อใส่ยา